ก็คิดอยู่นานนะครับว่าพื้นที่ว่างตรงนี้จะทำยังไงดี คิดไปคิดมาก็เลยตัดสินใจทำเป็นตู้เสื้อผ้าเลยละกัน ก็จะเอาไว้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็พวกผ้าห่มหมอนอะไรพวกนั้นนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นไม้อัดยางของ YS นะครับขนาดความหนา 18 มิล ที่ใช้ไม้อัด YS ก็เพราะว่าค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับ ถ้าเป็นพวก HMR หรือว่า MDF อะไรพวกนี้ก็กลัวว่าเวลาวางของหนักๆไปนานๆแล้วจะแอ่นนะครับ เพราะว่าตู้ที่ผมทำเนี่ยจะไม่มีโครงนะครับ อันดับแรกก็เริ่มขึ้นชิ้นส่วนด้านข้างทั้งสองก่อนนะครับ ผมก็จะยึดแผ่นไม้เข้ากับตัวผนังไอโซวอลเลยนะครับ จากนั้นก็ทำตีนตู้ครับ ก็ตัดไม้เป็นเส้นแบบนี้นะครับ ผมสูงประมาณสัก 10 เซนเพื่อทำเป็นโครงพื้นนะครับ เราจะยกพื้นตู้ให้สูงจากพื้นบ้านประมาณสัก 10 เซนนะครับ ยึดให้รอบทั้ง 4 ด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ซอยโครงตรงกลางให้ห่างกันประมาณสัก 30-40 เซนครับ เสร็จแล้วก็ตัดพื้นตู้มาวางได้เลยนะครับ หลังจากวางพื้นแล้วก็ขึ้นเพดานตู้ได้เลยครับ ผมก็จะเว้นช่องว่างไว้ประมาณสัก 8-10 เซนนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยเป็นพื้นของชั้นลอย ถ้าเราทำแบบชนพื้นเลยเนี่ยน้ำหนักของชั้นลอยอาจจะลงมาที่ตู้ได้ ก็จะมีผลต่อการปิดประตูภายหลังนะครับ จากนั้นก็แบ่งกลางตู้นะครับ ตัดไม้ค้ำเป็นเสากลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ซอยชั้นตามแบบที่เราออกแบบได้เลยครับ ความลึกของตู้เนี่ยก็ประมาณสัก 55-60 เซนนะครับ ก็จะแขวนผ้าได้พอดีพอดีนะครับ การยึดต่างๆเนี่ยผมก็จะใช้แค่สกรูยึดนะครับ ไม่ได้เข้าไม้ไม่ได้เข้าเดือยอะไรเลย ก็คือจับชนแล้วก็ยึดได้เลยนะครับ อารมณ์ก็ประมาณตู้น็อคดาวน์นั่นแหละครับ เพียงแต่เราทำในรูปแบบของงาน built-in เข้ากับพื้นที่ของเราเองครับผม ความหนาของไม้ก็ใช้ได้ตั้งแต่ 15-20 มิลกำลังดีครับ จริงๆ การออกแบบก่อนก็สำคัญนะครับ ถ้าเรากำหนดขนาดดีๆเนี่ยได้มาตรฐานมันก็จะช่วยให้เราประหยัดไม้ได้ครับ ก็คือเราวาดในกระดาษก่อนก็ได้ครับคำนวณให้มันลงตัวพอดีนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะติดราวแขวนเข้าไปแบบนี้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านไทยวัสดุโกลบอลโฮมโปรอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ fitting หรือตุ๊กตาจับยึดราวขายด้วยนะครับ
ก็ใช้ไม้อัด YS ไปทั้งหมด 5 แผ่นนะครับ ก็ ช่องบนนี้ก็จะเป็นช่องไว้ของนะครับ ผมก็จะเอา อะไรก็ได้ไว้เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นสำหรับแขวนเสื้อนะ อันนี้ก็อาจจะพับวางได้เล็กน้อยนะครับผม และชั้นล่างนี่ก็มีที่แขวนเหมือนกันนะ แล้วก็ข้างล่างก็วางได้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันเลย เป็นที่แขวนแต่อาจจะเป็นเสื้อตัวสั้นหน่อย อันนี้อาจจะเป็นตัวยาวนิดนึงนะครับผมแล้วก็เป็นช่องตรงนี้นะครับ ชั้นล่างเป็นช่องที่ไว้ของพับผ้า พับซ้อนซ้อนซ้อนกันไว้ผ้าห่มไว้อะไรได้ ส่วนอันนี้ก็ ช่องยาวเลยช่องสูงนะเอาไว้ผ้าห่มไว้อะไรได้เช่นกันนะครับผมก็ประตูซึ่งประตูเดี๋ยวก็ลองคิดดูก่อนว่า อาจจะใช้เป็นกระจกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ หรือไม่ก็อาจจะเอาเป็นไม้ที่มันเป็นลายสวยๆหน่อยเอามาเป็นประตูนะครับผมก็ แข็งแรงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าไม้อัดเขาเนี่ยจะเป็นไม้อัดที่เป็นไส้ไม้ไม้ที่เป็นไม้แข็งนะครับผมไม่ใช่เป็นขี้เลื่อย หรือว่าเป็นพวกเยื่อไม้อย่างพวก particle หรือว่า SMR นะครับผมถ้าเป็นไม้พวกนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาของวางไว้นานๆไปมันก็จะค่อยๆห้อยตัวห้อยตัวแล้วมันก็ตกสองช้างนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมใช้ของ YS ทำมาเนี่ยก็ไม่เป็นนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหนาเนี่ยยิ่งแข็งแรงใหญ่เลยนะครับก็ยังไงถ้าใครคิดจะทำพวกตู้แบบนี้หรือเฟอร์นิเจอร์หรือว่าชิ้นงานที่เป็นไม้อัดนะครับผมก็ฝากไม้อัด YS ไว้ด้วยนะครับ ผมใช้มาตลอดดีแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมบ๊ายบายครับ